<laughs> อะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยเฮ้ยตกใจหมดเลยโอ้โหสวัสดีครับพบกันต่ออีกแล้วในรายการ Time Machine Kids รายการที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์และความคิดให้กับเด็กๆผ่านทางการ์ตูนที่เราคัดสรรเนื้อหาไปแล้วเป็นอย่างดีครับตอนที่แล้วนะครับทีมของเราก็ชนะมาได้อย่างหวุดหวิดครับหมอเลยเอาสุกุโระคุงนะแอบน้ำตาซึมเลยครับ <laughs> และทั้งทีมก็ไปเลี้ยงฉลองที่บ้านของโชซึ่งเป็นร้านอาหารนั่นเองนะครับ แต่อยู่ๆนะครับ ประตูเปิดปึ้งคุณแม่เรกาจังโผล่มาพอดีครับโอ้แล้วก็ดึงตัวเรกาจังกลับบ้านไปแล้วทีมจะทำยังไงนะครับจะแข่งต่อได้ไหมไปรุ้นติดตามชมกันเลยครับ
อุชิมุระคุงในการแข่งรอบ2ของทัวร์นาเมนต์ระดับเขต พวกเราโมโมยามะพีเดเตอร์เอาชนะซึบาคิโมริเอสซีไป6-2
ยะ
ย่า พวกเราตัดสินใจไปฉลองชัยชนะโดยการจัดปาร์ตี้เนื้อย่าง แต่ว่า
สวัสดีค่ะ เรกะจัง
มาม่าทำไมมาอยู่ที่นี่ได้
ただ憧れて思う眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。叫んだって時は流れていくなら戦って自分を探すこの地で重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた。世界が広がる。闇がそれを塞いでも光握り走ってく。いつかそんな自分を誇れる日は来る。必ず。
มาม่า
มาม่าโทรคุยกับครูสอนเปียโนแล้ว เขาบอกว่าลูกโดดเรียนน่ะ พอไปถามคุณมาสึชิมะดู เธอก็บอกว่าลูกแอบไปเล่นฟุตบอล มาม่าตกใจมากเลยล่ะ ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาอันตรายแบบนั้นจะทำยังไงล่ะมาม่าไม่อนุญาตให้เล่นฟุตบอลหรอกนะ
รอเดี๋ยวก่อนครับ เรกะจังน่ะเป็นสมาชิกของทีมที่สำคัญมากเลยนะครับ
ได้โปรดให้เธอเล่นฟุตบอลต่อด้วยเถอะค่ะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เรกะจังน่ะเป็นทายาทของตระกูลไซออนจิ ฉันอยากให้เธอทำในสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง เลยอยากให้หยุดเล่นฟุตบอลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ฮะ
เอาล่ะเรกะจังกลับบ้านกันเถอะ
ค่ะ
เรกะจัง
ไม่เป็นไรแน่นะ
อืม ขอโทษนะคะ
ทำไงดีอ่ะ
ถ้าไซออนจีออกแล้วก็พวกเราก็ขาดคนนะดิ
ถ้างั้นฉันจะไปพาเรกะจังกลับมาเองนะ
ห้ามไปเด็ดขาด
อ๋อ
โค้ชคะ
นี่เป็นปัญหาของครอบครัวเรกะเขา เขาต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองสิ เข้าใจ
ไม่นะ
เรกะจัง
อรุณสวัสดิ์เรกะจัง
ฮะ
มาม่าเนี่ยได้ค้นคว้าอะไรหลาย ๆ อย่างเลยล่ะ กีฬาพวกเนี้ยคิดว่าเหมาะกับเรกะจังมากเลยนะ ดูสิ กอล์ฟเองก็ฮิตมากเลยเมื่อเร็ว ๆ นี้ว่ายน้ำก็ดูเข้าท่าด้วยนะ ใช่ใช่หรือว่าถ้าเล่นเทนนิสแล้วก็อาจจะเจอคนดัง ๆ ก็ได้นะ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ หนูน่ะ
มาม่าเนี่ยทำเพื่อเรกะจังตลอดเลยนะ ถ้าผู้หญิงเล่นฟุตบอลเนี่ย มันจะวิเศษตรงไหนกันล่ะ ลูกต้องเรียนรู้สิ่งที่เหมาะสมกับตัวลูกเองนะ อ้าว ได้เวลาแล้วเหรอเนี่ย มาม่าต้องเตรียมตัวไปปาร์ตี้น้ำชาแล้วล่ะ ไปก่อนนะจ๊ะเรกะจัง มาม่าเตรียมของไว้ให้เรียบร้อย มาหามาม่าหลังเลิกเรียน แล้วมาดูว่าลูกชอบอันไหน
ฮะ มาม่า อ๋อ
คุณหนูคะ ถ้าไม่รีบทานมื้อเช้าจะไปโรงเรียนสายนะคะ
คุณมาซึชิมะ เมื่อคืนหนูนอนไม่หลับเลยค่ะ วันนี้หนูจะไม่ไปโรงเรียน
เออ
เรกะจัง วันนี้ไม่มาโรงเรียนสินะ
คงเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานสินะ
โอ้มีพุดดิ้งเหลือหยุดด้วย
เย่มาแบ่งกันสองคนดีกว่าเนาะ
โอ้เฮ้ย
หัว
เดี๋ยวเหอะนี่มันของเรกะจังนะ
ฮะ เออ
ก็เขาไม่มาโรงเรียนเองนี่นะเฮ้ยเอามานี่นะ
เออ นะ
นี่นะนี่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของเธอหรือเปล่าเนี่ย หัดเป็นห่วงเรกะจังบ้างสิ
เอ้ยหนวกหูนะ
นี่ เอริกะจัง โค้ชฮานาชิมะบอกไม่ให้พวกเราเข้าไปยุ่งก็จริง แต่ว่าผมก็ยังเป็นห่วงเรกะจังอยู่ดี
ฉันก็เหมือนกันน่ะ หลังเลิกเรียนไปหาเรกะจังกันเถอะ
อืม
วิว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 อะไรนะคุณแต่งงานจะไปสวีทกันเหรอ
เงยเงย เงย ร้อนแรงกันจัง
ว่ายังไงนะ
อ๋อ
คุณหนูคะ ได้เวลาทานมื้อกลางวันแล้วค่ะ
ขอโทษนะคะ หนูยังไม่หิวเลยค่ะ ฮะ
ดิฉันซักให้แล้วนะคะ
คุณมัตสึชิมะ ทำไมถึงบอกหมาม้าล่ะคะ สัญญากันแล้วนี่ว่าจะเก็บเป็นความลับ ไม่งั้นหมาม้าคงห้ามไม่ให้เล่นแน่
คุณหนูคะ ที่ดิฉันบอกความจริงกับคุณนายไปนั้นน่ะ ก็เพราะรู้ดีว่าสักวันหนึ่งความลับก็ต้องแตกอยู่ดีน่ะ
ฮะ
จะโกหกตลอดไปมันไม่ดีนะคะ ช่วยลองคิดไตร่ตรองอีกทีด้วยนะคะคุณหนู ว่าคุณหนูจริงๆแล้วรู้สึกยังไงกันแน่
ฮะ เอ๊ะ
เธอมีเซนส์ด้านฟุตบอลยอดเยี่ยมเลยล่ะ
จริงเหรอ ขอฝากตัวด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ไกลเหมือนกันนะ เมื่อไหร่จะถึงบ้านเรกะจังเนี่ยโห เออฮะ บ้านหรือวังเนี่ย ไม่จริงนะ
อืม
เอา
คุณหนูคะ เพื่อนๆมาหาค่ะ
เรกะจังพวกเรามาหาแล้ว
ขออนุญาตนะคะ คุณหนูคะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เรกะหายตัวไปกันเหรอ
เธอหลอกแม่บ้านของเธอ แล้วหนีออกไปโดยไม่บอกอะไรเลยล่ะครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
อย่างนั้นเหรอ ฉันก็ไปเห็นเธอมาซ้อมเหมือนกันนะเนี่ย
งั้นไปอยู่ไหนกันนะ
ก็น่าจะอยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอ
ฮะ ฮะ
ใช่แล้วที่นั่นไง
ฮะ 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 ฮะ
โอ้ เอา
แซกเหรอ
เรกะจัง หาตัวเจอแล้ว
ฮะ ขอโทษนะ ที่ไม่ยอมไปโรงเรียนเลย
ไม่หรอกช่างมันเถอะ
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะ
คืนอยู่ที่บ้านนานกว่านี้ ฉันคงต้องเล่นกีฬาเทนนิสหรือว่ายน้ำตามที่หมามาบอกแน่เลย
แล้วทำไมไม่ปฏิเสธไปเล่า
เป็นไปไม่ได้หรอก หมามาอยากให้ฉันเป็นทายาทตระกูลไซออนจิที่สมบูรณ์แบบ เลยให้ฉันไปเรียนพิเศษหลายๆอย่าง แต่ฉันไม่ต้องการอะไรแบบนั้นเลย หมามามักจะตัดสินใจทุกอย่างโดยไม่ถามฉันสักคำเลย
เพราะแบบนั้นเลยแอบหนีออกมาสินะ
จะเลิกเล่นฟุตบอลเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าหมามาไม่ยอมให้ฉันเล่นแน่นอน
นี่เธอ ตอนที่บอกว่าชอบฟุตบอลน่ะโกหกเหรอ
ฮะ ฉันนะชอบฟุตบอลนะ
ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับคนที่จะเลิกเล่นเพียงเพราะพ่อแม่บอกให้เลิกหรอกนะ
โคตะคุงพูดแรงไปแล้ว
ฮึ
เรกะจัง ฉันมีความคิดดีๆแล้ว แบบนี้มันต้องหนีออกจากบ้านเลย
เดี๋ยวสิเอริกาจัง ค่ะค่ะต้องขออภัยด้วยค่ะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คุณมัตสึชิมะที่เป็นแม่บ้านโทรมาบอกว่าจะบอกมาม่าของเธอให้เองคืนนี้ก็นอนค้างที่นี่ได้เลยนะ
ชัยโยเอาล่ะ
หม่าม้าจะให้อภัยฉันแน่เหรอ
คุณมัตสึชิมะเรกะล่ะ เจอเรกะไหม
คุณนายคะ คืนนี้คุณหนูจะไม่กลับบ้านนะคะ บอกว่าจะไปค้างบ้านเพื่อนค่ะ
เรกะจังเหรอ ทำแบบนั้นไม่ได้นะ ตอนนี้อยู่ไหนเหรอ เดี๋ยวจะไปรับเอง
คุณนายคะ เมื่อวานดิฉันผิดสัญญากับคุณหนูไปแล้วล่ะค่ะ วันนี้ดิฉันจะไม่ยอมให้คุณนายไปเด็ดขาด
คุณมัตสึชิมะ
นี่ก็เพื่อตัวของคุณหนูเองนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
แม่อย่างนี้นี่เอง นี่ออกจากบ้านเพราะครอบครัวไม่อยากให้เล่นฟุตบอลของลำบากน่าดูชม
คือว่า มีใครได้ห้ามเอริกะจังก่อนที่จะเริ่มเล่นฟุตบอลหรือเปล่าคะ
ในตอนแรกฉันก็ห้ามอยู่เหมือนกันจ้าแต่ว่าพอเธอตัดสินใจอะไรแน่วแน่แล้วก็ไม่มีอะไรมาขวางเธอได้เลยพูดอะไรก็ไม่ฟังเลยยอมแพ้ไปนะ
อืม เธอเป็นคนนำห้ามาตั้งเด็กแล้วเล่นฟุตบอลแบบนี้ก็เหมาะสมดีแล้วล่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนะ
นี่
ห่ามๆงั้นเหรอ ว่าแรงไปแล้วนะคะ
อ้าวเติมอีกได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะ
ฮะค่ะ ขอรบกวนด้วยนะคะ
แม่สมกับเป็นลูกคุณหนูจริงๆเหมือนกับกลางคืนที่ตรงกันข้ามกับเอริกะที่เป็นกลางวันไม่สิเหมือนกับป้อมสุเทนคาคุกับปล่องควันมากกว่า
ว่าไงนะ แล้วใครเป็นพ่อของปล่องไฟกันล่ะ
เออ
อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
ไม่ได้ทะเลาะกันหรอกเป็นแบบนี้ประจำอะนะ
ใช่ใช่ก็เป็นแบบนี้เสมอแหละ
เออ
นี่จ้าเรกะจังชามใหญ่ๆเลย
ฮะ ขอบคุณมากค่ะ
โธ่ทั้งสองคนน่ะพอได้แล้วนะ
อืม
อายจะแย่อยู่แล้วเรกะจังลำบากใจนะ
เฮ้ยอย่าไปคิดมากเลยหนูพวกเราก็เป็นแบบนี้ตลอดละ
ใช่ อย่างที่พูดนั่นแหละ
เฮ้ย
ริกะจัง ขอบใจมากนะ
ไม่ต้องคิดมากหรอก ก็เป็นเพื่อนกันนี่นา
ถ้าหม่าม้าเห็นด้วยเรื่องให้ฉันเล่นฟุตบอลเหมือนครอบครัวของเอริกะจังแล้วก็ ฉันคงสามารถเล่นต่อไปได้ละ
เลกะจัง จะเลิกเล่นฟุตบอลอย่างนั้นเหรอ
ก็ยัง ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเหรอ จริงๆแล้วนะ ก็เคยมีช่วงเวลาที่ฉันไม่อยากจะเล่นฟุตบอลเหมือนกันล่ะ
ฮะ
ฉันควรอยู่ทีมเดียวกับเด็กผู้ชายต่อดีไหม หรือว่าไปอยู่ในทีมของเด็กผู้หญิงดีกว่า แต่ว่าฉันก็ตัดสินใจแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะมามัวกังวล ถ้ากังวลเมื่อไหร่ ก็มีแต่ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้นน่ะ
สิ่งที่ตัวเองต้องการงั้นเหรอ
นี่เรกะจัง พวกเราสองคนเหมือนกันแหละนะ พวกเราอะขัดใจคุณแม่และพยายามโน้มน้าวท่าน สุดท้ายท่านก็จะยอมให้เล่นฟุตบอลเองนั่นแหละ
เอริกะจัง
คืนนี้ลองคิดดูให้ดี จากนั้นก็กลับไปบอกคุณแม่เกี่ยวกับเรื่องที่คิดก็พอ หลังซ้อมเสร็จแล้วอะฉันจะไปเป็นเพื่อนเองนะ ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์
เฮ้ยนี่
ฮะ
คุณไซออนจิ เล่นฟุตบอลต่อได้แล้วใช่ไหม
ลงออกไปทีนะ
ขอโทษนะ พวกเรายังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดีอะ
หลังจากนี้จะลองไปขอร้องคุณแม่ของเรกะจังดูน่ะนะ
ริวจิคุงโน้มน้าวเก่งนี่นา น่าจะพาเขาไปด้วย ว่าแต่ไม่อยู่อย่างนั้นหรอ สามคนน่ะบอกว่าจะมาช้าหน่อยอะงั้นหรอ มีอะไรที่พอจะทำได้บ้างนะ
นี่พวกเธอทุกคน ไม่ต้องทำเรื่องยุ่งยากอะไรอีกแล้วนะ
เรกะจัง
มาม่า
เมื่อวานนี้คุณมาสุชิมะโทรมาหาฉัน บอกว่าอยากให้คุณแม่เห็นการซ้อมของเรกะจังหน่อย
คุณมาซาชิมะ
6 คนงั้นเหรอ เรกะ พวกเราจะเล่นมินิเกมแบบ3 ต่อ 3นะ เข้าใจไหม
ฮะ ค่ะ
ไม่ได้นะ ฟุตบอลมันอันตรายมาก ฉันไม่ยอมเด็ดขาด เมื่อคืนนี้มาม่ากังวลเรื่องเลกะจังมากจนนอนไม่หลับเลยล่ะ
มาม่า
ช่วยลองคิดไตร่ตรองอีกทีด้วยนะคะว่าตอนนี้คุณหนูจริงๆแล้วรู้สึกยังไงกันแน่
มีแต่ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้นล่ะ
ใช่แล้ว มาม่า หนูขอโทษที่ทำให้กังวลเมื่อวานนะคะ หนูขอโทษที่แอบเล่นฟุตบอลลับหลังด้วยนะคะ
เรกะจัง
มาม่ามักจะให้ความสำคัญกับหนูเสมอ หนูเข้าใจว่ามาม่าอยากให้เรียนหลายๆ อย่างเพื่ออะไร แต่ว่าฟุตบอลคือสิ่งแรกที่หนูอยากทำด้วยตัวของหนูเอง หนูชอบฟุตบอลค่ะ หนูไม่อยากเลิกเล่นฟุตบอลค่ะ
เรกะจัง
ขอร้องแล้วค่ะ ถ้าหนูสามารถทำประตูในมินิเกมนี้ได้ ให้หนูเล่นฟุตบอลต่อด้วยเถอะนะคะ
หนูก็ขอร้องด้วยคนค่ะ หนูเองก็อยากเล่นฟุตบอลกับเรกะจังด้วยค่ะ ให้เรกะจังเล่นฟุตบอลด้วยเถอะนะคะ
เอริกะจัง
ผมเองก็ขอร้องด้วยคนครับเรกะจังเธอพยายามฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวันเธอพยายามมากกว่าผมซะอีกครับ เธอพยายามอย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะงั้นขอร้องแล้วครับ
โชคุง
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะนะ
คุณนายคะ คุณหนูน่ะกลับมาบ้านทุกวันพร้อมกับเสื้อที่เต็มไปด้วยโคลนทุกครั้งเลยค่ะได้โปรดให้คุณหนูได้แสดงตัวตนที่แท้จริงให้เห็นด้วยนะคะ
แม้แต่คุณก็ด้วยเหรอเป็นอะไรไปกันหมดเนี่ย ช่วยไม่ได้แล้วนะเข้าใจแล้ว แค่ครั้งนี้เท่านั้นนะ
มาม่า
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
เอาละมาเริ่มกันได้แล้วนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ฟังนะถึงจะเพื่อเรกะจังแต่ฉันก็ไม่ออมมือให้หรอกนะ
ฉันก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
เลกะ ตอนนี้เธอไม่ได้เป็นผู้เล่นป้องกันแล้วนะ ลองพยายามบุกเท่าที่ทำได้ดูนะ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงพวกเราจะช่วยสนับสนุนเต็มที่เอง
ไว้ใจได้เลย
ฉันต้องบุกเท่าที่จะทำได้
เรกะจัง อย่างที่คิดเลยไม่น่าให้เล่นเลย เธอจะเจ็บตัวเอาอะ
คุณนายคะอย่านะคะ
เรกะจัง ฮึบ
ฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะ
ไอ้
เฮ้ย
ขอโทษนะโชคุง
ไม่เป็นไรหรอกพยายามได้ดีมากเอริกาจังออมมือหน่อยไม่ได้เหรอ
พูดอะไรของนายอ่ะนี่เป็นการต่อสู้ของลูกผู้หญิงนะจะให้ออมมือได้ยังไงอ่ะ
พวกผู้ชายก็อยู่นี่เหมือนกันนะ
เฮ้ย ยังไม่จบหรอก
ไม่เป็นไรนะเรกะจัง
ขอบใจมากนะ แค่สะดุดล้มน่ะ
โล่งอกไปที ฮึบ เฮ้ย
นี่ ดูเธอสิ
เรกะจัง โคลนเต็มตัวไปหมดเลยอะ
นั่นแหละค่ะคุณหนู คุณหนูทำทุกอย่างเต็มที่ คุณนายเคยเห็นคุณหนูพยายามอย่างหนักแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าล่ะคะ
คุณมาซูชิมะ
พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะ มาเล่นเกมสุดท้ายให้จบดีกว่านะพวกเรา
อีกแค่เกมเดียว
ฟังนะเรกะจัง จำการซ้อมและการแข่งที่พวกเราเคยเจอมาให้ได้นะ ฉันน่ะถึงจะเกมสุดท้ายแต่ก็ไม่ยอมมือให้หรอกนะ
การซ้อมและการแข่งเหรอ เหมือนกับตอนนั้น เอริกะจังและทีมของเธอตอนนี้ก็เหนื่อยเพราะบุกมาตลอด ทั้งนั้น
เอาละลุยกันเลยนี่ตาสุดท้ายแล้ว
เอริกะจังช้าลงแล้ว
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่นะทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว
การแข่งยังไม่จบนะครับคุณนาย
ฮะ
ช่วยดูต่อให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ ช่วยดูความพยายามของเธอ ตั้งแต่ก้าวเท้าลงสู่สนามด้วยครับ
โชคุงต้องส่งไปทางนั้นแน่ๆ
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ผมต้องส่งลูกไปให้เรกะจัง
ฉันชอบเล่นฟุตบอล ฉันไม่อยากเลิกเล่นฟุตบอล
เรกะจัง เรกะจังพยายามเข้านะ
คุณนายคะ คุณหนูคะพยายามเข้า
อืม
ไปเลยเรกะจัง
เรกะจังยิงเลย
เรกะจังไม่เป็นไรนะ
เรกะจัง
เรกะจัง
ขอโทษนะ เอริกะจังขอโทษทุกคน
เรกะจังเรกะจัง
มามา
ไม่เป็นไรใช่ไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ค่ะสบายดี
โล่งอกไปที นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มาม่าเห็นเรกะจังเป็นแบบนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่มาม่าก็มีความสุขมากเลยนะ
มาม่า
คุณแม่ของเรกาจังครับ หรือว่าจะ
เรกะจังเล่นฟุตบอลต่อได้ใช่ไหมคะ ถ้าเรกะจังอยากเล่นขนาดนั้นแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ
มาม่า
แต่ว่า ห้ามโดดเรียนเด็ดขาดเลย ลูกต้องกลับไปเล่นเปียโนต่อ ถ้าทำไม่ได้หม่าม้าจะให้เลิกเล่นฟุตบอลจริงๆนะ สัญญาด้วยนะ
สัญญาค่ะ ขอบคุณมากนะคะมาม่า
สำเร็จแล้วเย้
อืม
จริงๆเลย ดูสภาพลูกตอนนี้สิ เปื้อนไปหมดเลยอะ
มาม่าก็เหมือนกันค่ะ
เอ๊ะ ตายแล้ว จริงด้วยอะ โธ่ เรกะจังแล้วก็
คุณนายคะ คุณหนูคะ กลับไปเดี๋ยวดิฉันจะซักให้เองนะคะ
เรกะจัง
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて、鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道をでもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
เรกาจังโล่งอกไปทีนะ
นั่นสินะ แต่ตอนนี้ต้องห่วงเรื่องอื่นก่อน การแข่งรอบต่อไปใกล้มาถึงแล้ว แถมพวกสามแฝดยังทำตัวแปลกๆอีกอะ
จริงด้วยแถวฝั่งตรงข้ามอย่าบอกว่าตัวเองเป็นนักสู้หรืออะไรนี่อีก
ไม่ใช่แค่นั้นหรอก การแข่งครั้งนี้มันมีอะไรแปลกๆด้วยล่ะ
เอ๊ะแม้แต่กรรมการก็ด้วยเหรอ ตอนต่อไปของ Galaxy Kick Off แผนการกำจัดมารร้าย
ด้วยความพยายามของเรกาจังและความร่วมมือของทุกคนในทีม ก็ทำให้คุณแม่เรกาจังนั้นใจอ่อนครับแล้วก็อนุญาตให้เรกาจังนั้นได้เล่นต่อในทีมด้วยนะครับโอ้โหแต่ว่า นัดรอบรองชนะเลิศเนี่ยมันไม่หมูนะครับแล้วจะชนะได้หรือเปล่าเนี่ยยังวิตกอยู่เลยครับ <laughs> ก่อนจากกันอย่าลืมส่งคลิปกิจกรรมน่ารักน่ารักที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆมาร่วมสนุกกันได้นะครับที่ Facebook น้าต่อยเซเบ้แฟนเพจนะครับคลิปกิจกรรมใดที่ได้รับเลือกออกอากาศน้าต่อยมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยครับ เอาละครับดูการ์ตูนของน้าต่อยเซเบ้เสร็จแล้วอย่าลืมไปตรวจตามดูการบ้านนะครับว่าทำเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จรีบทำไส้เสร็จนะครับแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูรายการร่วมกับลูกๆของท่านก็อย่าลืมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆของท่านด้วยนะครับ น้าต่อยของเราทุกคนด้วยคลิปกิจกรรมน่ารักของน้องเมลอนและคุณแม่จูนนะครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ส่งตัวให้ได้ก่อนนะครับอย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหมโอ้ยเท่ทำไมมีแล้วต่อยเล่นไม่ได้เลยนะครับแบบนี้ล้มกึ่งเลยครับ เริ่มแรกนะครับน้องเมลอนเนี่ยสนใจสเก็ตน้ำแข็งครับแต่เนื่องจากยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนคุณแม่เลยซื้อสเก็ตบอร์ดให้ลองเล่นดูก่อนและที่สำคัญทุกครั้งที่น้องเล่นคุณแม่จะเตรียมอุปกรณ์ป้องกันตัวเพื่อความปลอดภัยไว้ด้วยครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องเมลอนได้ฝึกการทรงตัวฝึกสมาธิและยังสนุกอีกด้วยครับ กีฬานอกจากจะช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะด้านการเรียนรู้ และทักษะด้านสังคมให้แก่เด็กๆและหากเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกันได้ในครอบครัว จะยิ่งเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ
鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は。